เอ้าโอเคมาตามน้ำมาเอาเลย
ไม่เห็นพี่เลียวไม่เห็นพี่เลียว
ไม่เห็นพี่เดียว
พี่เลียวนั่งพักก่อน
จริง
พร้อมกล้อง ตัดกล้องเลยด้วย speed ไหม ห้า สี่สามสอง วิงเวียนหน่อยวิงเวียน หันไปทางกล้องนู้น วิงเวียนนะ
และตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในบรรยากาศของ กองถ่าย ที่เป็นละครแนวตั้งนะเพื่อนๆ นี่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอด มี รับด้วยนะครับ แล้วก็แสดง
เรียวถูอยู่
อะไรกล้องใครกล้องแตมไหม กล้องแตมถ้าผ่านไหลง่ายกว่าป่ะ
ถูเลขอยู่
น้องแตมมา ผ่านไปอ๋อ
ใช่ผ่านไหล
ใช่ เรียนทำอะไรอยู่นะ
ถูเลขถูเลข
จะง่ายกว่า
นนท์ครับ อ่าลุกขึ้นมาแล้วห้าสี่สามสองลุกขึ้นไปถูเลย
บทมาว่าได้เลขมาแล้วกำลังจดอยู่เลย
แม่หมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
เอ้ยไม่ใช่แม่หมอเดี๋ยว นางตานีเนาะ
เอ่อแม่แม่ แม่อะไรนะ
เล่นดีมาก
โอ้
ผมดูแล้ว
ย ยังไม่ค่อยเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ดีมากโอ้ดีมากเลยอะครับ
เดี๋ยวพี่ร้อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นดีมาก
ขอบคุณค่ะ
มันเล่นยังไงอะ
นี่นะคะเรามาใกล้จะออกแล้วค่ะเรามาลุ้นหวยกันว่างวดต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเลขอะไร สองตัวตรงมาแน่ <laughs> สามตัวตรงก็ยังดีค่ะ
เอ่อมีวิธีการจำบทได้ยังไงครับ
วิธีจริงๆอาจจะเรื่องเนี้ยอาจจะไม่ค่อยมีบทอาจจะเป็น improvise มากกว่า improvise เยอะกว่าก็คือแสดง reaction นั่นเองกับการที่จะแบบว่า แสดงสีหน้าอาการ improvise มากกว่าพูดนั่นเองค่ะใช่แล้ว
เราสามารถติดตามผลงานได้ที่ไหนละครเรื่องนี้เราจะดูได้ที่ไหน
TikTok ค่ะ เลขผีบอกนั่นเอง search เลยนะคะ
ห้า
เดียว
อ่ะทีนี้มา
น้องหนุ่มไปเอารถขึ้นหรือยัง
เรียบร้อยถอยขึ้นแล้วขอรับ
ฮะ
เรียบร้อย
ทำไมได้อะ
มันขึ้นมาเอง
นี่นะ
ให้มันครบครบครบสองทีอ่ะ ได้ได้ แล้วก็แผลลงไปตรงนี้เลยนะตรงกลางก่อนนะ
แปะลงมาเลย
มันยากไหมอาจารย์
ฮะ
ยากไหม
โอ้ยากครับ ร้อนเลย
เฮ้ย ต้องจดแล้วไม่ต้องจดแล้วเนาะสองตัวเอง
ท่องไปก็ได้
ดูอะไร
เว้ยเอาเว้ย ได้เลขเด็ดแล้วเว้ย ให้มองเจ้าแม่ไว้หน่อยไหม ให้มองต้นกล้วยไว้หน่อยไหมเนาะเออ
อ๋ออ๋อได้เออเออ
คือพอหนูเห็นเลขอ่ะหนูก็มอง
ก็เห็นกล้วยไงว่าเห็นว่าเราหยิบกล้วยเหยียบกล้วย
เห็นกล้วย อ่า แล้วก็มองเห็นต้นกล้วย
แปลว่ามันควรจะเล่นกับกล้วยไม่ใช่เล่นกับนะเหยียบพืชชกแชกชกแชกใช่ไหมจนล้มแผลมาโมโห หุยโหยเตะเตะเตะกล้วย
อุ้ยกล้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เออโอ้ยกล้วยเออเตะ
เออเออเออ
กล้วย
กล้วย
กล้วย อุ้ยไปเลย
เออจะถู
กล้วย
เออแล้วค่อยหันมาเห็นเลขโอเค
โอเค โอเค
มา พร้อม กล้องมา ห้า สี่สามสอง
กล้วยกล้วย
เฮ้ย เฮ้ยเออเออ เออ ปึ้ม
และข้างหลังผมก็เป็นภาพบางส่วนนะครับของกิจกรรมวันนี้ที่ครสมาเล่นละครแนวตั้งของเพื่อนเลิฟนะฮะเลิฟตั้งแต่สมัย เข้าวงการใหม่ๆมาเลยนะครับ ซึ่งเขาก็กำลัง ทำการถ่ายทำอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าละครแนวตั้งเนี่ย ไม่ได้มีอุปกรณ์น้อยไปกว่าละคร บิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มเลยนะครับ เป็นขนาดย่อมแล้วก็มีเอาเป็นว่าของครบ ส่วนขนาดก็สเกล ก็เล็กลงเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรา จะเล่นอะไรดูอะไรก็ ที่คอรสอเล่นนะ ไปติดตามดูกันอีกทีกันแล้วกัน สวัสดีครับ